เพราะรู้ชัดจึงไม่ใช่สัตว์บุคคล
ต้องเข้าใจจริงๆค่ะไม่เปลี่ยนเลยธรรมะคือสิ่งที่มีจริงกำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นพระธรรมทั้งหมดไม่ว่าพระสูตรพระวินัยพระพิธรรมเพื่อให้เริ่มเข้าใจเรื่องของสิ่งที่มีจริงจนกระทั่งรู้เข้าใจจริงๆว่าขณะนี้มีเพียงสิ่งที่ มีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะรู้ธรรมะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นธรรมะไม่ใช่เรา ทั้งหมดเนี่ยค่ะจนถึงวาระหรือขณะที่รู้จริงๆว่านั่นเป็นธรรมะหนึ่ง ไม่ปะปนกับธรรมะอื่นนะคะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเมื่อนั้นนะคะไม่ใช่เราแน่เพราะฉะนั้นเพียงขั้นการฟังไม่พอนะคะแต่ถ้าไม่มีการฟังเลยไม่มีการที่จะรู้ความจริงอย่างนี้ได้แต่จะรู้ความจริงอย่างนี้ได้เพราะเริ่มมีความเข้าใจ ตั้งแต่ต้น ที่ถูกต้องว่าเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา เพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าใจธรรมะนะคะก็ต้องฟังและรู้จริงๆว่าที่คุณอนบได้กล่าวเป็นคำกลอนก็มาจากการที่ได้ศึกษาธรรมะแล้วนะคะแล้วก็เข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะใช้คำธรรมดาแต่ตรงทุกคำเป็นความจริงทุกคำ ให้รู้ความจริงว่าเป็นอย่างนั้น